เสียงกาบอนใจหอมอนปวดร้าวในสวงพระอาทิตย์ส่องแสงเต็มดวง น้องเป็นห่วงคนที่เคยสัญญา พี่จะสัญญาเมื่อปีกลาย นัดไว้แล้วทำไมไม่มา ได้ยินเสียงวิหกนกกา พร่ำเพ้อหาเหมือนว่าจะ สั่ง มองดูฟ้าภูเขาลอยแอลงมาดังให้วันทองกาดึงกันคืนให้ไม่ป่าพนาวันไอ้บ้านหัวใจคืนคงลงหิงพรสนอยของยังยาสองไอ้เพียงแต่กับบ่เห็น เหงื่อกระเซ็นไหลเต็มกายา นักน้ำตาไหลอาบแผ่นดินโลกคิดฮอดเด้ฮอยกอดเคยบรรจง ผูกแขนนวลอนงเดินดูดงโพไพร กราบไหว้องค์หลวงพ่อยอดรวย ให้ท่านช่วยความรักเรายืนยาวอุกใจเด้ความหักมาลงเท้าย้อนผู้บ่าวเขียมราชใจดำ ไอ้บ่จำเลยบ่สัญญา นัดน้องมาครบรอบ1 ปี ไอ้เอ้ยสร้างมามิดซีลี สายลมวีน้องนี้ยังเฝ้ารอ ขออย่าปล่อยอกของเอิงหาว่าจะว่าเนี่ยสารแน่นแทนผู้หรือไปอยู่สาวอื่นทางไกลทุกหัวใจไหลได้ทั้งน้องลูกสีทองดังมาบ่อยบ่อยบ่อยมาบ่อยบ่อยใจน้อยอย่าน้องแน่ที่ห้องอกตองดวงใจ อยู่ไหนน้องน้องเสียงสนล้านตามดงตามป่าตามดอนข้ามภูเขาเราพาผู้แก่มาได้ขึ้นมาในพรคำหอดเขาแก้มมานอนคำหลอดเขาแก้มมานอนให้คนอ่อนสอน อายเคยรออยู่ ใส่ลมต้นผู้ดังตาใส่ลมต้นผู้ดังตากับผู้ข้าบ้านไห้โนนังเสียงเอินสั่งลมลมเยืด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 ว่าน้องน้องมารอพี่ชายเก่าคำสองเอาอย่าให้เพมาให้ขึ้นมาทางสีมือเดือสีมือเด้อ เอาเดี๋ยวน้องตัวมาแต่ใส่นี่ ให้เราถามก่อนตัวอยู่ที่นี่ถ้าโดด ตัวมาแต่ใส่
มาแต่นครพนมครับ
ตัวมาเห็นอย่างทั้งนี้
มาหาสาวบ้านโคก
เอาสาวบ้านโคกอยู่ใส่เนาะ มีความสามารถพิเศษบ่นี่
บ่มีเต้นเลยครับ
เต้นในเมืองแน่จังหน่อย
เต้นบ่เป็นครับ
โอ้ยเต้นมาเป็นภาษา เอานิดเดียว เดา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 ไอเดาเดาโอ้โหโอ้โห พ่อพ่อ คือว่าเฮ็ดบ่เป็น ตัวซื้อหยัง
ซื้อฟุกครับ
ฟุกหยัง
ฟุกแห่งยอครับ
งาน ผู้ใดอยากฟังอีกหนึ่งเสียงเสียวเหรอเด้อพี่น้องมื้อนี้ปูเล่กับน้องฟุกแท่งยอเดี๋ยวขอบคุณหลายๆนะคะขอบคุณทางคุณพ่อคุณแม่เจ้าภาพขอบคุณทางอาจารย์นักดนตรีขอบคุณพี่น้องบ้านโคกทุกๆคนเลยนะคะแล้วก็ขอบคุณพี่เจโชคชัยแล้วก็ทีมงานนะคะที่เอาโอกาสปูเล่มาร่วมแชร์มื้อนี้เนาะ ขอบคุณหลายๆค่ะเดี๋ยวมือหนาฝากมาให้พอกันนะคะเดี๋ยวเรื่องนี้มีผลงานเพลงสาวบ้านโคกมาให้ฟัง เดี๋ยวสิลงไปเต้นอาหารด้วยบ้านให้กันสร้างเด้อ สำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนค่ะขอบคุณค่ะ
เสียงปรบมือกับน้องปูเล่ นะครับฝากศิลปิน ลูกหลานบ้านเฮาเด้อพี่น้องเด้อนะครับเบิ่งแย่งให้กำลังใจ นะครับทุกๆช่องทางการติดตามนะครับศิลปินลูกหลานพี่น้อง ชาวจังหวัดร้อย